ห้ามหลุดแม้แต่นิดเดียว
หงายลงไปเลย
บอม
เย็นชื่นใจดี
ซ้ำไหน
หัวเปลือกบนตรงนึง
อุ้ย ป้าที่โถที่ทั้งพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ น้ำจนว่าโอ้โห
สมน้ำอยู่นะครับ
สมน้ำอีทีแต่บุ้ย สั่งกำปั้นเลยอุ้ยอภิมหุมาติง
หัวเพิ่นว่าสิจำทบเข่าเพิ่นว่า
เพิ่นเป็นจังสีน้อยวินเนาะ
ติ่งเป็นสิยาวมาแนวนี้ล่ะนี่ก็ลงไตแนวนี้
โอ้ย นี่ หัวหามอยู่ได้นี่ได้ติงเพิ่น หัวมึงใหญ่หนึ่งตัวปูอยู่
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีพญามีใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านะทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบานวิ่งกับหนึ่งนะครับในวันที่อะไรน้องหนึ่งวันนี้
มื้อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์เนาะจ้าตรงกับวันที่2จ้าเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2568จ้า
วันนี้เรามาพอกันอยู่มหามันแซงอีกเนาะน้องหนึ่งวันนี้เนาะ
แม่นจ้า
หลังจากเมื่อวานครับเมื่อค่ำเติบนะครับวันนี้มาแต่เช้านะครับ8 โมงเช้าเข้ามาหอดมองหอดไม้นะครับเกือบ9 โมงแล้วตอนนี้ก็มาบ้านคำสำราญหมู่17ตำบลตบหูอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ริมลำบุงลำโดมใหญ่เก่าเนี่ยลำหนึ่งเนาะ
จ้า
ไปเรื่องกันเบิ่งนะครับมื้อนี้สิได้สิมานบ่นะครับปะครับ
ปะจ้า
เขามาในเช้ามื้อนี้อากาศครึ้มนะครับคือฝนสิตกอยู่นะครับผม เป็นยังไงเนาะครับพ่อแม่พี่น้องท่านที่เกี่ยวเขา ตากเขาไว้ก็ได้เฝ้าแล้วนะครับผม ยานฝนห่ำนี่ละ มองเมื่อวานอยู่ในนี้นะครับ
กูบ่ทันดอกไอ้วินเลย
ก็สิย่างหาน้ำแถวหมู่บ้านเอาวันทัวเนาะไปพ่อมองหัวเพิ่นเกือบค่ำเนาะหมู่บ้านน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปครับครับไปเบิ่งพุ่นละ นะครับอันดับแรกก็มาเบิ่งใบเพิ่นอีกนะครับมื้อนี้ ตัวนี้นี่สิเป็นใบมันหมูเด้ครับนี่ ละใบมันหมู สิบ่แม่นมันแซงนะครับตัวนี้ ดอกเพิ่นก็คล้ายๆกันเด้ครับนี่ เพราะว่าตัวนี้เพิ่นบ่เลี้ยวแห้งนะครับนี่ สำหรับหัวเพิ่นเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหัวมันหมูนะครับ ไปเบิ่งใบมันแซงอีกเทื่อหนึ่งนี่มันหมูนะครับ นี่นะครับหัวมันหมูนี่ละเพิ่นสิอยู่แกมกันกับมันแซง ถ้าใหญ่เพิ่นก็ใหญ่คือกันครับยาวไปเลย คือติ่งเป็นหัวหัวเป็นติ่งไปเลยนะครับนี่สีแนวนี่ละ หาหัวค่อนข้างยาก สีเหนียวเหนียวแนวนี้นะครับติ่งเพิ่นใหญ่ไปเลย ไปเบิ่งใบมันแซงนะครับบานกับหัวเพิ่นนี่นะครับจึงเป็นมันแซงนี่ ใบเรียวๆลงมาแนวนี้นะครับ นี่ แล้วก็นำเครือเพิ่นลงมานี่น้องหนึ่งคุดอยู่นี่ นี่หัวเพิ่นครับ นี่เป็นหัวมันแสง ใส่หัวมันหมูอยู่นี่น้องหนึ่งเหมือนกัน
หนึ่งซับแล้วหันจัน นี่ดิ
นี่หัวมันหมูสียาวคือมันนก
ตัวนี้เพิ่นสีนอนเนาะตัวนี้เพิ่นสีตั้งสิ
แมน มันหมูหรือมันนางนอนนะครับนี่ หาหมูมันแซงนี่แหละครับ นำไปอีกนะครับบาน
นี่เงาเพิ่นเลย
ตัวนั้นนี่ครับเงา นี่ ลำ เถาเพิ่นจะเป็นสีแนวนี้นะครับ
แม่นจ้ะ
นี่นะครับนำมาก็สิ อย่างกันยังสีแมนบ่น้องหนึ่ง ตัวนี้หัวจำหน่วยไข่เพิ่นนะ นี่บางหมองก็หัวขาวบางหมองก็หัวแดงนะครับเป็นน้ำ บางหมองหัวสีน้ำตาลนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เป็นน้ำสภาพดินเป็นด้วยกันครับ แต่ดินแดงนี่หัวสีขาวๆเนี่ยนี่ นะครับ แจ๋วบ่น้องหนึ่ง
งามอยู่
สายตากับตัวนั้นนะ
จ้ะ
ตัวนี้ดีนึง
ทำหน่วยไข่เนาะ ทางนี้แม่นไอ้วินคุดนะจ๊ะ
นั่นเองที่นั่นเห็นอะไร
ไปละ เช็คหัว
เพิ่นลงหัวหนึ่งนี่มีเครือเพิ่น ตัวนี้ไปบ่ไกลนะครับ
หัวงามอยู่นี่
ขาวจนพูนเลย
พอดีแสบ
ใส่ตา
จ้ะ
นำลงมาจนหอด ฟังริมลำโดมเลยแหละครับ
มันนี้เห็นหัวเลยได้วิน
บ่เห็นไหบ่
บ่เห็นไหเลยเห็นหัวอย่างเดียว
นี่นะครับ
นี่ ตัวจึงนี้ตัวนี้ หัวงามงาม พี่ นี่ ยังบ่เบิด
ยังอีกบ่
สามตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นลงเงาแบบเมื่อวานที่กันนั่นเอง
นี่แนวนี้แหละวินพูดง่าย สามหัวค่ะ
พี่
วิวสวยวิน
ยับลงมานี่อีกนะครับ
คนแนมน้ำผอมคุดผอม
เพิ่นอยู่มันก็อยู่เป็นปุ่มเป็นแสงเลย
จังซี่
คุดมันเป็นคุดจิโปมอย่างหนึ่งมันนี่
เอาก็จังว่า
เพิ่นลง นี่เพิ่นลงในเงาเลยนะครับ ติ่งเหงาก็มีอยู่นำบ่มีคือแนวนี้เนาะ
มี คุดในเงาคุดในเงาเลยเนาะ
น้ำฟังแนวนี้สิง่ายเพราะว่าน้ำเซาะเพิ่นมานี่
นี่แล้วเพิ่นสีเหนียวไอ้วินหัวเพิ่นสี
เพิ่นก็สิมากลงหัวเนี่ยได้ครับเพื่อจับเครือเพิ่นเนาะครับเพราะว่าฟังอยู่จังซี่ ยามน้ำมาน้องนึงเนาะ
ผัดไปเลยนี่ผัดบั้มเดี๋ยวนี้
ตัวนี้นี่นะครับเครือเพิ่นนี่เครือใหญ่แห้ง
มองนั่ง มองนั่งก็ดีดีเลยเอวิน
พุ่นนะ นี่เกี่ยวลงนี้ตัวนี้ก็จะมีหัวอีกอยู่ครับนี่
แต่ว่า นี่ที่ละ
นี่
ขาแล้วนี่
เงาเพิ่นลงมาจังซี่ ใช้มองเพิ่นสิลงหัวหนึ่งหนึ่งบัด
นี่
นี่บ่
แต่ว่านี่ของแท้นี่ที่ละนี่
เพิ่นขุดสอดไปหากบง
เสียวจังไรวะนะ โอ้ยพี่ทั้งไตก็มีอีกเลยพุ่น มันไปอยู่จังไรพุ่นนี่หัวเพิ่นมัน
ระวังจับอ่ะจึงเบิ่งนะครับ เป็นระวังหนึ่ง
โอ้ย
เบิ่งความขามใหม่ไว้แล้วมาเอาตัวนี้ก้อนนี่
แค่ไปอยู่แนวใด
นี่ ขุดออกไปให้แล้วนี่ พุ่นนะ
ตัวนี้ใครแน่เด็ดเอาเลยแนวนี้คืออยู่นี่
เป็นจังใด
แม่ไปวินขุดนี่เนาะ
น้ำฝังสั้นๆเนี่ยนี่แหละครับ ว่ามาฐาน มานี่เก้า ตัวนี้ไว้นี่คือเก่าครับ
ตัวนี้พอดี
นี่หัวหน่อยตัวนี้เพิ่นก็ปล่อยเลย เป็น ต่อไปก็สิหัวใหญ่นะครับเดือนสองเดือนทันได้ครับพอดีช่วง สีแรงๆนะครับบัน ใหม่มากควรเพิ่นนี่นะครับมันนึงงัดแห้ง
นี่หัวเพิ่น มันสิทำใดนะบ่ทันหูอยู่ สิขุดเขาในก็ย่านถือตัวนี้บาดนี่
เป็นแต่หัวใหญ่อยู่ตัวนี้ก็สิมีอีกนะครับนี่
นี่
อ่ะ ขุดลงให้สุดเจอกันจังเบิง
จ้ะ โอ้ตัวนี้น้อยบิน
ตัวแท่งมันหันอยู่ปะ
แม่นเหลือตัวเดียวนี่ นำหาตัวนี้ปะ อิหยังคือสิโผล่แต่หัวนี่
<laughs>
ซ้ำได
หัวเปลือกบนตรงนึง
โอ้ย ป้าที่โถที่ทั้งพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ น้ำจนว่าโอ้ ย
สมน้ำอยู่นะครับ
สมน้ำอีทีแต่บุ้ย
บนนะ
ปาด ไม่ใหญ่คักแถงหัวนี่ปื้ย
หัวมันนะครับ บนนะ สมเครือเพิ่นแล้วนะครับ
สั่งกำปั้นเลย
น้ำติ่งใหม่ต่อไปครับ น้ำฟังอันนี้แนวนี้แหละ <laughs> ท้า
ห้ามรุดแม้แต่นิดเดียว
<laughs> หงายลงไปเลย
บำ
เย็นชื่นใจดีเลย
เย็นสื่นใจ
บุญนะครับ
เขาไหนเพวินมันนี่
นี่นะครับ
นี่อีกเครือหนึ่งใช่ไหมหันอยู่ถึงอีก
นี่เทิงนี่เครือหนึ่ง นี่แหละขันเครือใหญ่เพิ่นก็สิไปหลายนะครับ
เบิ้งนี่ นี่เพิ่นสินี่แม่น ใช่ละ
มันแถอยู่ฟังแนวนี่คุดง่าย
นี่
ก็สิมีเนาน้ำแน่
ใช้สิไม่ลงหัวอีกบ่
อยู่ประจักษ์กันเป็นซ้ำหันเบิดนี่ห่วย
โอ้ย
อันนี้เบิดแล้วครับสองเครือเท่านั้น
พี่
คาดว่าสิเป็นหัวอ่ะจังเบิ่งนะครับ
สบายกูนี่บ่มีอีกแล้ว
<laughs> มีทุกรูปแบบนะครับมันฟังริมลำโดม
พี่
เออนะครับ
โอ้ยนี่ ยังอีกได้เนี่ยวิน
อย่างอีกวันนึง
นี่เลยนี่
เด็ดออกมากัน
อู้ยังสองพี่อีกอยู่ไหนพี่อีก
เอาตัวนี้เด็ดออกมากัน เอามีดติ้งนึงมาปาดเอา
ค่อนข้างทุรักทุเร ตัวนี้วิน
มือมอมแมมแห้งครับ กินข้าวเหนียวนี่ปั่นบ่อยู่แล้วได้สิขุดให้ผู้อยู่ลุม
นี่นี่ โอ้ใหม่คือดังแก่ๆ
นำไป
เห็นมันสินำอีกพี่สองหัวผุ่นอีกสองหัว หนึ่งเป็นมือไทยเลยเด้อจับบันนี่นั่นขาวๆแพดๆอยู่นะ
คุยใจถนัดตัว เอาทีละหัวนะครับขันแนวนี้
ไทยไรวิน
คุณจังสิบบาท
พอหันเห็นแล้วบ่เห็นจ่อยบัดนี้
ทีนี้
คอยเสียโอ้ ค่อยๆค่อยๆโอปอซะเนาะ นั่นดีมาแล้วจ้ะ อุ้ยงามอยู่ตัวละ โอ้ตัวนี้ลงหัวดีเนาะเครือนี่เนาะ
เครือเป็นใหญ่ เครือตัวใหญ่นั่นมีหัวเดียวนะครับ
แม่น เอายังอีกหัวหนึ่ง
ลองดูจับเอา
มาอีกเรื่อยๆเห็นอีกแล้วจ้า นี่ตัวหนึ่งหนึ่งว่านั่น
ตัวนี้หัวสุดท้ายของเครือนี่ว่าจัก
โอ้ค่อยๆค่อยๆวิน บอกได้คำเดียวเลยค่อยๆ โอ้โห
หัวงามเนาะ
งามงามหัวเครือนี่หัวงามบัดสุดอันเลย
มาทานเลยครับปุ่นนะ
งามเห็นจ้ะ ออกมาถมเพิ่นไว้คือเก่าเด้อวินว่านี่ โอ้ยพุ่นนะจ้ะ
มาทานมันหัวมันฝรั่งพอดีเลย
แม่นงามๆเลยเอา
แต่ตัวนี้เป็นมันแซงนะครับ
ท่านั้นก็ถมไว้อีก
แนวนี้เลยนะครับบ้าน ปีหน้าเป็นอีก
จ้ะ ไปเบิ่งเครือไม้เนาะบัดนี้เนาะ
นี่ได้หนึ่งหนึ่งนี่
เนี่ยมีอีกบ่
แต่ว่าตัวนี้จักที่มีหัวบ่ขึ้นไปเบิ่งเทิงพุ่นละเดี๋ยวสิขุดเหรียญเบิ่งตัวนี้
จ้ะ
<laughs> ไล่หนึ่งหนึ่งขึ้นไปเทิงก็บ่ไกลกันนะครับนี่ มองเอาว่างั้นทมไว้อันนี้นะครับ
เดี๋ยวอะไรท้องเนี่ยขึ้นมาลองขุดซะ
คือไก่กันนี่นะครับเนี่ย
โอ้
หัวมันนี่ครับแต่เก่าวานเนาะ
เนียน
ขุดนำไปเบิ่งแม่นของแท้บ่
โอ้คงเถอะเลย
เอามือลูบน้ำที่หนึ่งหนึ่งคือผ้าเห็ด ก็จะได้หัวงาม นั่นดิ
จะว่าเงาเพิ่นอยู่ไสน่ะบ่ พุ่นงามอยู่เด้นี่ทางไหนนี่อีกพี่ พุ่น
เขี่ยออกดีๆซับออกกว้างๆ
จ้ะ อุ้ยอภิมหึมาติง
หัวเพิ่นว่าสิจำทบเข่าเพิ่น
<laughs> นั่นติงเพิ่นยังสิคักแท้ นี่อีกนี่พี่ นี่มาจากนี่คือกันนี่ อู้ยเพิ่งได้ติง สิได้นำติงนี่แหละวินคักแฮะพุ่น พุ่น
เพิ่นก็สิเป็นปุ่มเป็นแสงอย่างนี้แหละ
อู้ เดี๋ยวน้องนึงสิสอหัวนี่ก่อน
เสาะไปใส่ความระวังนี่ ว่าลังเจอเป็นดาหากใหม่นิดหน่อยแสซะเลยเด้อครับ
มองคุดก็จะเป็นลำบุลำบันคัก
นี่แหละนะครับมองคุด
โอ้ยออกเลย พุ่นน่ะ มองเดียวกันนั่น แสดงว่าไอ้วิน มีสิทธิ์หลุ่นแดน
หามึงอีก
คักตัวนี้ จะได้ทางนี้
ทางนี้ก็
คือคุมุกคุมัวอยู่แท้ เขาไก่บ่ได้ได้นี่ เสื้อใหม่ลายแฮง สองบ่มีอีกอยู่บ่
มีอีกหนึ่งลายอยู่ดอก
เอา
ขาดว่า
ขาดว่าเมียเพิ่งนอนแท้บัดนี้
มีอีกหนึ่ง
ใช่ ใหญ่อยู่บ่ โอ้ย หัวนี่ แมนอยู่บ่คือติดกัน
แม่นี่
ทั้งในอีกได้น่ะเดวินโอ้ย
ตัวนี้เป็นแสง หัวอ่อนเป็นตัวนี้นี่
โอ้
ตัวนี้หัวแข็ง
หัวแข็ง แสดงว่าตัวหัวอ่อน
หัวอ่อนนี่จะว่ามันได้เด้อครับหัวแข็งนี่คักขนาดได้พ่อแม่พี่น้อง
เฮ
ระวังดีๆกันหัวแข็ง
้ย
ผมเอาอยู่ตั้งใจ
พี่
ตรงนึงขึ้นมาเทิงไป
มาแล้ว น้ำตัวนี้
ติ่งเพิ่นนะครับ
นี่ เพิ่นเป็นจังสีน้อยวินเนาะ
ติ่งเพิ่นสิยาวมาแนวนี้ล่ะนี่ก็ลงไตแนวนี้
โอ้ยนั่นโอ้ยหัวงามแฮง ที่สำคัญบ่สูนเพิ่นเด้อจ้ะ
ก็นำหาไปคอยดึงไปเพิ่นก็สิมี
นี่ สินำไปเรื่อยๆเนาะ
ก็สิติดมือตึกอยู่เป็นอัน
เพิ่นก็สิหยุดเนาะ
หยุดแล้วก็
นำ
ลงตรงไปแนวนี้แหละครับขุดนำแนวนี้บาน ปวด
พี่ยังอีกเด้อวินพี่
ปวดต่อไปปวด
พี่จักสินำตัวใดก่อน
ตัวนั้นเครือใหญ่น้ำหนึ่งหนึ่งนะ อ่ะหาอีกนะครับ
นำเรื่อยๆวิน
นำมาเพิ่นก็สิลงมาแนวนี้แหละครับ
นี่ หัวงามอยู่ได้นี่เดติงปุ่น
ที่มาของมันแสง
นี่เห็นบ่หุ่นสอนท้อง อายุเพิ่นบ่สอนช้ำ หุ่น
ไล่ไปอีกครับ ถ้าเพิ่นมีลงกันตัวนี้
นำไปอีก นี่อีกนี่
ติ่งอ่อนเพิ่น
ตัวนี้โอ้ยยายาตัวนี้มาแต่ใส่อีกนี่ นั่น
สานกันอยู่แนวนี้ว่ามัน
นำอีกตินี่
สายเคเบิล
<laughs> เดี๋ยวนำอีกก่อนนะวิน
นี่อย่างหนึ่ง นะ ดึงมันจะนึกๆอยู่นี่
เดี๋ยวจอดก่อน
นะเดี๋ยวลงไปหาอยู่ทั้งหลุมคือเก่าฝ่อยังอื่น
เรียบร้อย
มาลงมาลุม
ขุดหนูบ่เดี๋ยวนี้
สลับกันอยู่นี่ละ
ขุดหนูบ่คือคักอุ้ย เปิด
นี่ละนะครับ เป็นปุ่มเป็นพวง
เป็นยวงเลยเอาตัวนั้นเบิ้งบัดนี้
ตัวนี้ก็สิลายหัวคือกัน
วางไว้ก่อน
นี่ควรแต่ละควรนี่ว่าจะเป็นหัวหนึ่งแหละครับนี่
อุ้ย พูดลงอีกไอ้อุ้ย
นั่นเห็นบ่นะ
หัวใหญ่อยู่ โอ้ค่อยๆค่อยๆอย่างงัดอย่างงัด เพื่อสิขาด
ค่อยๆโยกครับ
พูดทางไต่ในที่ไอ้วินผุนหลายหัวปานนั้น
ดามเสียมก็ต้องดี
เพิ่นอยู่เลิกเด้นั่นนั่น โยกเบื้องตัวนี้นี่ ทางไต่พูดไต่
นะ นะครับ ดามเสียมก็เครือทางหลังใส่กับหัวมันนี่
ทิ้งแล้วบ่
เห็นว่า
งามบ่ บุ้ยหัวมัน
ทีเดียว
เอาตัวนั้น
เป็นหาบ
เอาตัวนั้นออกมาตัวนั้นเบิ้ง ลงอีกเลิกบ่
บอกด้วยว่าหัวเน่า
บ่เนานั่นดิเขาจนผ่อนอยู่นะ กูลงอีก ยังนั่น
ตัวนี้หากใหม่
กูลงลึกๆเอ้ย
เบิ่งเสียมครับ เสียมตรงแน่นอนน้ำด้วยครับ
ดังจูบเลยบัดที กูลงไป สั่งขุดอย่างเดียว
ดินเพิ่นนี่คันย่ามแรงเป็นพังออกจากกันเลยนะครับนี่ ดินขี้หมอดนั่นหนึ่ง
เป็นไดบาดนี่ บ่ใหญ่ปานใดบ่ คือแปรแต่บัดนี้
ดินแน่น โอ้ยมันเป็นไอติม <laughs> นี่เป็นไอติมเลย
กำลังนึงกำลังสิขึ้นไปขุดทึ่งๆหยุดก่อนมาสั่นจ้ะพุ่นน่ะ อุ้ยเป็นห่วงเลย ขอคอยเด้อเอาตัวนั้นออกก่อนในที่นั่น
ขาวผ่องเป็นยอมใหญ่
เครื่องนี้บ่ต้องนับหัวเลยวิน
แม่นอยู่
โพดโผ โอ้โอ้ โอ้ยยาเน่
สำนีมีปัญหา สุย
ชุยแล้วเอาตัวเทิงก่อน ระวังตัวไหนอีกได้ปัญหาเพิ่นมีอีก โอ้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  อุ้ยหัวนี่ มาแต่มองได้เลยนะ
อันนี้ได้ติ่งใหญ่เพิ่นเห็นบ่
โอ้
นี่
ค่อยๆค่อยๆข้างในมีอีกว่าจากนั่น
เพิ่นก็สิลงมา เห็นบ่นี่เบิ่งมาเบิ่งไกลๆอย่างนึงวิธี เกิดเพิ่น
วิธีลงหัวเพิ่นเนาะ
แม่นตัวนี้ติ่งใหญ่เลยครับ
นี่
นี่ไปอีกมีอีกเด้นี่
นี่ไม่ไปอีกนั่นมีอีกหัวนั่น
แต่ขุดมาบ่เคยเห็นติ่งใหญ่ปานนี้
พุ่นอย่าหันอีกข้างในอีกนั่นไอ้วินนั่นเห็นบ่นั่นนั่นละ
นี่นะครับ
นั่นหัวทางในเพิ่นน่ะ
ติ่งใหญ่แนวนี้เพิ่นก็สิลงหลายนะครับ
หัวเดียวได้เป็นตาได้นี่ โอ้โหแมนติงเดียว
นี่
พุ่น อุ้ย
แต่หัวงามๆบานนี้
เอ้ยคักคัก
ย้อนสอนนำบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง
พอมองแล้วเอาอีกนั่น
เอาอันนี้กันนี่
เอาว่างไว้ก่อน นี่ค่อยๆค่อยๆ ใส่มือเลยบ่ เนี่ยเป็นเนี้ยเกือกเป็นเกือกเลย <laughs> เฮ้ย
ดินเนี่ยไปปั่น เตาก็ได้นะครับ
นี่
ปั่นโอ่งก็ได้
ยังมีอีกเนาะนั่นเธอสิไปหอนหันนี่มีอีกว่าจักคือ
นี่ เดี๋ยวจะลองแจะให้เบิ่ง
นี่เด้วินท่านอย่าดึงแห้งอย่าดึงแห้ง
อันนี้ละ พังมันนี้ลงมาเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆได้
มีอีกบ่ เครือใหญ่เพิ่น
โอ้ ขาดปูด พูน แม่นอยู่บ่
นี่
นั่นแม่นอีกนั่น
นี่นะครับนี่เมื่อเบิ่งไกลๆนิดนึง
เห็นอยู่เอาเลย
นี่มันแตกออกมาเห็นบ่
เบ้ ยพุ่นนะจ้ะ
นี่
สองสามหัวขึ้นเลยบาทนี้
หนึ่ง
เพื่อนนี่คือคักแท้ เอาขุดบาดนี่
เปิดออกกว้างๆกัน
เอา ขุด ขุดคักๆ
คอยแจะ นี่แค่ขวนเพิ่นก็
ขุดเลือกๆไอ้วิน
อยู่ยาวอยู่อันนี้นะครับ ต้องคอย ลูบเบิ่งน้ำเนี่ยนี่ ดินกันเหนียวเหนียว
ขุดลงไต่ๆพวกนั้น
ย่านเสียมไปถือหัวเพิ่นนะครับสิบ่งาม
รู้สึกคันแค้ว
นี่หัวตัวนี้ว่างั้น ตัวแถมกับแป้ง
เอาเลย นี่
ตัวนี้อีกได้นี่
นี่มาแต่ซะอีก
โอ้หัวเก่าเพิ่น
โอ้
นี่หัวเก่าเพิ่นสิเป็นแนวนี้ครับนี่
เอาขุดหัวใหม่มา
หัวเหี่ยวเพิ่น
นี่วินหัวมันได้นั่น
แม่นบ่
คือไปซับแนวนั่น เนี่ยสิถือหัวมันอีกเลยนั่น นั่นเห็นแล้วนั่น นั่น นั่นละ
เอา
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 เทิงๆนั่นเด้เทิงๆนั่นคือจังหัวใหญ่อยู่นั่นละ ตอนนั้นนั่นนั่นละ
เดี๋ยวเอาเครือเพิ่นออกมากัน จังบ่กรีดนี่นะครับ
จังฟังไว้อีกเนาะ
แม่น
อ่ะพูดตัวนั้นนี่เน่ๆเฮ็ดแห้งดิล่ะ ค่อยๆ มีอยู่บ่ล่ะ โอ้ย
โอ้ตัวนี้
เอาได้อยู่ได้อยู่หัวหนึ่งอยู่
นี่ ตัวนี้ก็เอาใส่กันเลยนะ
ได้อีกอันหนึ่งนะมา
ตัวนี้ก็ฟังไว้น้ำแนวเก่าเพิ่นนะครับ ว่านี่ก็ตัวนี้จะฟังไว้อีกเนาะ
จ้ะ
มันก็จะแตกออกครับนี่มัน
หัวมันไอ้นี่
ลืมเบิ่งครับว่างั้น้
โอ ยเกือบโอ้ คุณน่ะ
แสงเดียวติงเดียว
เฮ้อตัวไอ้วินซับนั่นก็บ่แม่นอันเครือเพิ่นบ่ ได้มาอีกเลยจ้ะ เครือนี้ได้เหลืองเลย
แม่น
ตัวนี้บาทนี่ไอ้วิน นี่ นี่อีกได้นี่ นี่ ยังอีกนี่ต้องนำไปอีกพี่
นี่นะครับ
เพราะว่ามันสุดอยู่
ปวดยาวมาเตะ
พี่
มองเครือใหญ่ๆแล้วครับเพิ่นสวยมานี่
เอามาแต่ทางลงน้ำ
<laughs> โอ้เก็บเห็ดกับฝนห่ำ
พูนจ้า
พุดมัน
เรียบร้อยแล้วเด้อจ้าฝนมาแล้ว ใช่ละ
นี่เครือบ่ใหญ่เด้อตัวนี้
หัวบ่ใหญ่ แต่ว่าหัวใหญ่แม่นบ่ เอา จะได้เครื่องออกยากแค่นอกบัดนี้
ขาเกลือ
ใหญ่แห้งบ่ เอาขี้ดินออกว่ามันซ้ำหน่วยไข่นี่ได้วิน อุ้ย
ตัวนี้บ่แม่น
บ่ อะไรล่ะ อุ้ยคือเป็นจังสั้น
โอ้
เอา
จับเพิ่นทีละน้อยหนึ่ง
อุ้ยหัวบักสวยเลย
พุ่นน่ะ
หัวบักใหญ่หนึ่งตัวปูอยู่
บ่เป็นหยังจะไปอันนี้เพิ่น ตัวนี้เอาไปไว้นี่เพิ่นก็บ่เป็นหยังแน่นอนหนึ่งเนาะ
แม่นจะเลาะน้องนึงล่องทรงไปแล้วเนาะ
แม่น
ได้อยู่แต่ว่าถ้าทรงบ่ต้องหลายมือเนาะ
ไอ้ คุณแม่เพิ่นก็ว่าไปหนึ่งกินอย่างแซ่บเลยเนาะ
จ้ะเอา
นี่นะครับ
มาไอ้วิน
ก็เอาใส่บ่ต้องเฮ็ดให้ทึบคือเก่าเนาะวิธีส่งเนาะหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ใส่กล่องธรรมดาหาแนวห้องครับ
จ้ะ
ฝนห่ำยางแห้งเนาะครับบางหันนี่ <laughs> ว่ากันขุดเลงเลยเนาะนึงนับไปลบอยู่เทียงพุ่นนะครับ ครับขึ้นมานี่ครับแล้วขุดน้ำหนึ่งสันมาพอก็บอกสมอหรือว่าสมอปลาเนาะนึงเนาะ
นี่จ้ะ
นี่นะต้นนี้ผมขึ้นอยู่ปีกายนี่ครับ
แม่นจ้ะบุกสมอนี่กะจะไปให้พ่อหน่อยวินเนาะ
ปีนี้ก็ แม่นต้นนี้แสบนะครับ จะได้ขึ้นที่เก่าแล้วครับนี่
ทำการอีกเหมือนเดิมจ้ะเปลี่ยงล่างอีกแล้วมื้อนี้ แนวงาหน่อยเพิ่นมาเนาะจ้ะหมดกะมีเนี่ยพุ่นน่ะ หน่วยเพิ่นจ้ะ อุ้ยพุ่นมีแต่หน่วยใหญ่
หมดดำลายแห้ง
หมดดำหลายแห่งว่าซั่นพี่ เอาไปซีมก่อนเนาะจ้ะนี่โคน นี่
ลงเลยได้บาน
ลงมาเลยลงมาเลยทางนี้เก็บแล้วได้บาทนี่ พุ่นน่ะ บักสมหม้อเนาะจ้ะทางบ้านเอิ้น ลูกสมอพุ่นว่ะ นี่มีแต่หน่วยงาม
กินกับซุปเห็ดพอดี
กินกับซุปเห็ดกับป่นหน่อยวินเนาะ
แม่น
ทางนั้นหอดแล้ว
ดำ
<laughs> หมดหลายว่าซั่น เฮ้ยเป็นหวดเลย
นี่แหละน้ำบานเฮา หาอยู่หากินง่ายนะครับ ผลไม้ป่าตัวนี้มีมาแต่ครั้งพุทธกาลนะครับนี่
เป็นยังไง
ส
พวกนี้แซ่บเนาะเพราะว่าปีกายเคยมาเอาอยู่เนาะ
มพอดีเลย กินกับน้ำพริกกินกับป่น นี่ครับ หากินยากนำเนาะครับเพราะว่าบางต้นมันสิบ่แสบ ต้นแสบเพิ่นก็สิมีเฉพาะเพิ่น
พุ่นน่ะ เมียนจ้ะ
น้ำลายแตกนะ
<laughs> ไปเก็บไปวินบัดนี้
แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านา FC ทุกท่านนะครับ หลังจากคืนเอาบักสมอแล้วก็นี่แหละนะครับ อยู่ในป่าแดงนี่แหละครับต้นแดง ป่าแดงนี่ก็เป็นไฮเพิ่นนะครับนั่นแหละแถวเอา ขุดมันนะครับที่น้ำฟังโดมฟังบุงนั่นนะครับผม พระครับบันสิริภาพญามิยพ่อแม่พี่น้องลุงป้านา FC ทุกท่าน เขาเมื่อแล้วนะครับผมตอนนี้ก็จน4 โมงแลงแล้วครับ ฝนก็หย่อยมาอีกแล้วนะครับ การฝน ลงเม็ดมาอีกแล้ว ครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมครับหนึ่งกันเลยนะครับบาน นะครับ มานางขาอยู่ฝากกกบุกสมอนี่นะครับใบเพิ่น ใบสมอ หน่วยเพิ่นกับพุ่นนะครับในถุงน้ำหนึ่ง เป็นยังไงน้องหนึ่งมื้อนี้
สุดยอดเลยวินมันชุ่มเย็นพอ
คักขนาดนะครับมื้อนี้
พี่มีแต่หัวใหญ่ๆพุ่นนะ
มันนี่ก็มีแต่
หัวหน่อยก็มีอยู่ดอกอยู่ทั้งหลุมน้ำน้อยวินเนาะบ่แม่นมีแต่หัวใหญ่หลวนเนาะ
แมน สามตาเลยนะครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ
พี่นะครับ ก็เป็นมันขัดอยู่นะครับมื้อนี้เพราะว่าคอยทนุถนอมเอานะน้องหนึงเนาะ
ตัวได้ซับน้องนึงก็เฮ็ดของหวานคือเก่า
แม่นขนาดพออยู่หมองเดียว หมองเดียวหลายๆนี่ก็ยังใส่เวลาโดนนะน้องหนึง
แม่นจ้ะก็มาเอาบักสมอน้อยวินเนาะ
นี่นะครับหน่วยเพิ่น ลูกสมอป่านะครับนี่
จ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้มินกับพาพี่น้องมาขุดมันเนาะจ้ะก็ยังโศกมาอยู่เนาะจ้ะมาหมานอีกคือมาเอาบอกสมหม้อเนาะจ้ะไปกินกับปนกบปนปลาเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้มินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้มินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวได้แต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าฝนกำลังมาอีกแล้วจ้า
เอาแล้วนะครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านา FC ทุกท่านนะครับผมสำหรับการเข้าป่าหาขุดมันแซงมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับผม วันอาทิตย์ที่2พฤศจิกายน2568มื้อนี้ก็สุดยอดความหมานนะครับมันหัวใหญ่ๆงามๆเลยมื้อนี้ก็เพิ่นขึ้นกระตาไว้นะครับ3กระตาเลยนะครับผม ก็บ่ค่อยได้ถ่ายนำช่วงฝนตกนะครับก็ถ่ายแต่ช่วง2ตาแรกแล้วนะครับผม นี่ก็มาอีกแล้วนะครับมีอุปสรรคแน่เล็กน้อยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านา FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้านา FC ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์สาบ่ท่านใจ กราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านา FC ทุกท่านไว้นำ อย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกันผมก็สิขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านา FC ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกาย สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ